ระบบใหม่ Skill Tree มีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปดูกัน เริ่มจากสาย Offensive มีอยู่ สี่ สกิล ได้แก่ Enhance Optic เพิ่มระยะของ Tower Improve Gunpowder เพิ่มระยะการระเบิด เอ โอ อี Fight Dirty แปะ debuff ใส่ศัตรูได้รุนแรงขึ้น Precision เมื่อโจมตีศัตรูตามจำนวนครั้งที่กำหนดจะได้ damage critical แรงขึ้น หนึ่งจุดสองห้า เท่า ต่อมา Economy มีอยู่ สี่ สกิล ก็คือ Resourcefulness การขาย Tower จะทำให้ได้เงินมากขึ้น Bigger Budget เงินตอนเริ่มเกมเพิ่มมากขึ้น สอง โบนัสที่ได้ในแต่ละ wave เพิ่มมากขึ้น Scavenger เมื่อฆ่าศัตรูตามจำนวนที่กำหนดจะทำให้ได้เงินจากศัตรูมากขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า ต่อมา Strategy มีอยู่ สี่ สกิล ได้แก่ Accelerator ลด cooldown การใช้ความสามารถของ Tower Scholar ทำให้ logbook ศัตรู drop ง่ายขึ้น Expanded Barrack ทำให้กองกำลังฝั่งผู้เล่นเกิดเร็วขึ้น Reinforcement เพิ่มความจุในการวาง Tower ของผู้เล่น สุดท้าย Defense มีอยู่ ห้า สกิล นั่นก็คือ Fortify ทำให้เลือดฐานของผู้เล่นเยอะขึ้น Overheal ทำให้เลือดฐานมีเยอะกว่าปกติ Bandage เพิ่มเลือดฐานในทุกๆ wave Extreme Conditioning ลดระยะการโดน debuff ของ Tower Beef Up Minion ทำให้กองกำลังของผู้เล่นมีเลือดที่เยอะขึ้น และนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับคนที่สงสัยว่า